ได้มาทำบุญ ชีวิตผ่านไป ด้วยดี ไม่มีอันตราย ไม่มีอุปสรรค เพราะอันตรายของชีวิต ไม่ว่าคนไม่ว่าสัตว์มีรอบด้าน เกิดขึ้นได้หลายทางด้วยกัน จากภายนอกก็มีจากภายในก็มี จากภายในก็ได้แก่โรคภัยไข้เจ็บต่างๆ จากภายนอกก็เท่าที่เราทราบอยู่นี่แหละ ที่เราได้ผ่านอุปสรรคมานี้ก็เพราะความไม่ประมาทในชีวิต เราได้รักษา ชีวิตของเรา แต่ทุกๆคนก็รักชีวิตของตัวเองและก็พยายามรักษาชีวิตของตัวเอง แต่บางคนก็ไม่พ้นอันตราย เพราะชีวิตนี้ ไม่ใช่ว่าป้องกันเฉพาะแต่ ด้วยมีอาหารการกินหรือมีที่นอนมีเครื่องใช้สอยสมบูรณ์บริบูรณ์แล้ว ยังชีวิตอยู่ได้โดยบุญด้วยกุศลผลบุญผลกุศลอีกด้วย ถ้าชีวิตนี้ได้เครื่องใช้บริโภคใช้สอยบริบูรณ์แล้วชีวิตอยู่ ได้ยาวนาน คน ทุกคนก็มี เครื่องใช้สอยประจำชีวิตอยู่ทุกคนแต่บางคนก็มีชีวิตสั้น ทั้งที่ของเหล่านั้นยังสมบูรณ์บริบูรณ์อยู่ ทั้งเขาก็ไม่อยากจาก ญาติพี่น้องพ่อแม่ทรัพย์สมบัติไป แต่จำเป็นจะต้องไป เพราะ ผลกรรมที่ได้กระทำไว้แต่อดีต มาให้ผลในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นตามหลัก ศาสนธรรมคำสอนที่พระพุทธเจ้าพระองค์สั่งไว้ พระองค์สอนไว้ พระองค์ได้ค้นพบว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นไปตามกรรม กรรมเป็นผู้ให้ผล คือกรรมอดีต พยายามที่เราได้ทำไว้แล้ว ติดตามบุคคลผู้กระทำไว้ไม่ใช่ทำแล้วแล้วไป ไม่ใช่ทำแล้วขาดสูญ มันยังจะมีอำนวยผลตามมาในระยะการต่อไปอีก ตัวอย่างเช่นเหมือนกับนักโทษ ที่ไปทำผิดกฎหมายไม่ใช่ว่าทำผิดแต่เวลาทำเวลาเขาไปจับมาลงโทษเขาไม่ได้ทำอะไรเลยไปจับอยู่ในบ้านไปจับนะกำลังอยู่ดีๆนี่แหละ แต่ผลกรรมที่เขากระทำไว้มันยังไม่พ้นโทษ ในโทษของกฎหมายบ้านเมือง ฉันใด ยังโทษในทางจิตใจ ที่ ได้ มีจิตใจ ประกอบไปด้วยอกุศล โลภอยากได้ไม่เลือกทาง <coughs> ไม่รู้จักของเขาไม่รู้จักของเรา ได้โดยทางที่ไม่ชอบ จิตประเภทนี้สร้างคำที่เรียกว่าจิตอกุศล ความโลภนะความอยากได้มีอยู่ทุกคนสำหรับชีวิตที่มีมาแล้ว แต่บุคคลผู้มีปัญญาเมื่ออยากได้แล้วก็ใช้ปัญญา ปัญญายังไม่มีก็มันศึกษาเล่าเรียนหาความรู้ ด้วยความขยันหมั่นเพียร เมื่อได้วิชาความรู้ได้ปัญญาแล้วก็ใช้ปัญญาให้เกิดประโยชน์ ทั้งตัวเองและประโยชน์ของบ้านเมือง บ้านเมืองอยู่ได้เพราะคนมีปัญญาเพราะคนขยัน ถ้าบ้านเมืองนี้มีแต่คนลักขโมยกันมีแต่คนขี้เกียจคร้าน มีแต่คนโลภมาในได้มาในทางที่ไม่ชอบ เบียดเบียนซึ่งกันและกันโลกนี้ก็ เป็นไฟลุกขึ้นมา ร้อนขึ้นมา แต่โลกนี้สงบเพราะ คนดี เพราะฉะนั้น ความดีและความไม่ดี ย่อมมีอยู่ในโลกตั้งแต่ไหนแต่ไรมา ถ้าเราส่องตามหลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าแล้ว เราก็เชื่อได้ว่าคนชั่วทำชั่ว เป็นคนชั่วจริงๆคนดีทำแล้วเป็นคนดีจริงๆมีประโยชน์ แก่ตัวเองและบ้านเมืองจริงๆเมื่อความจริงเป็นอย่างนี้บาปก็ต้องมีจริงบุญก็ต้องมีจริง ผลแห่งความชั่วมีจริงผลแห่งความดีมีจริง ไม่ใช่ว่าไม่มีเหมือนกับคนบางคนเข้าใจ เพราะเมื่อทำชั่วแล้วมันเสียหายมันเดือดร้อนใครเล่า นิยมชมชอบคนทำชั่ว ไม่มีเลย ถ้าเราได้คนชั่วมาร่วมงานหรือมาเกิดอยู่ด้วยในครอบครัวใดในตระกูลใดหรือการงานใด ในตระกูลนั้นครอบครัวนั้นย่อมวุ่นวายไม่มีความเจริญนี่ อันนี้มันเห็นได้ด้วย ปัญญาของเราดูทั่วๆไปธรรมดานี่แหละ ที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนให้ละความชั่วไม่ใช่เป็นสิ่งที่ลึกลับ ที่เราทั้งหลายรู้ไม่ได้หรือเห็นไม่ได้ เรามองในแง่ความดีก็เช่นเดียวกัน คนที่ทำดีย่อม มีความเจริญทั้งตัวเอง และทั้งตระกูลตลอดถึงประเทศชาติบ้านเมือง บ้านเมืองที่เจริญเพราะการศึกษาดีเพราะการปฏิบัติดีการกระทำดีไม่เบียดเบียน เรียกว่ามีมนุษยธรรม มนุษยธรรมนี่แหละพระพุทธเจ้าทรงประกาศก่อนใครๆในโลก พระองค์ได้ตรัสรู้ของจริงข้อนี้ว่ามนุษย์นี้เป็นสัตว์หมู่ เกิดคนเดียวไม่ได้อยู่คนเดียวไม่ได้ ไม่มีใครอยู่คนเดียว ได้เลย ต้องอยู่ร่วมกันมีความสุขความเจริญก็ร่วมกัน เพราะฉะนั้นเมื่อเราเกิดคนเดียวไม่ได้แล้วเราก็ต้อง รักหมู่รักเพื่อนเหมือนกับรักตัวเรา ไม่เบียดเบียนหมู่เพื่อนเหมือนกับไม่เบียดเบียนเรา ถ้าเขามาเบียดเบียนเราเราก็ไม่ชอบ ฉะไหนเราไปเบียดเบียนคนอื่นแล้วเขาจะรักเราเขาจะชอบเรา เมื่อเรา เบียดเบียนซึ่งกันและกันเช่นนี้แล้วการอยู่ร่วมกัน ก็ไม่มีประโยชน์ ไม่ต่างอะไรกับสัตว์ เพราะเหตุนั้นการทำบุญเพื่ออบรมกำลังใจของเรา ให้มีความเห็นถูกต้องให้มีความเห็นตรงตามหลักแห่งความจริงที่เรียกว่าสัจธรรม สัจธรรมเรามองดูง่ายๆเชื่อง่ายๆว่าบาปมีจริงบุญมีจริงเพราะบาปก็เป็นสัจธรรมให้ผลในส่วนทุกข์ บุญก็เป็นมรรค เพื่อชำระบาปกำจัดบาปไม่ให้เกิดขึ้นไม่ให้ทุกข์ความเดือดร้อนเกิดขึ้น เป็นหนทางปฏิบัติเข้าสู่ความ เจริญตลอดถึงความสงบสุขทั้งตนและบ้านเมือง นี่เป็นมรรคที่พระพุทธเจ้าสอนให้ปฏิบัติ มรรคคืออะไรคือศีล มีการไม่เบียดเบียนกันนี่ ความไม่เบียดเบียนกันนี่แหละ ทำให้เราอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเห็นอกเห็นใจกัน ไม่ลุกอำนาจแห่งความ โลภความโกรธความหลง ซึ่งเป็นมูลให้สร้างกรรมไม่ดี ซึ่งเป็นมูลให้เป็นเวรเป็นภัย ตลอดถึงอายุสั้นพลันตาย เพราะความเบียดเบียนเวรภัยซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นใครอยากจะมีความสุขมีอายุยืน มีทรัพย์สมบัติมีสติปัญญาดีแล้ว มันทำบุญให้ทาน การให้ทานนั่นย่อมมีอานิสงส์เกิดไปในชาติไหนๆ ถ้าหากว่าเรายังไม่ สิ้นกิเลสจะต้องเกิดท่องเที่ยวเกิดอยู่ เราจะได้รับความสมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยโภคสมบัติ เป็นคนไม่ยากจนอยากจะทำบุญช่วยเหลือสงเคราะห์ใครๆก็ทำได้อย่างบริบูรณ์ทั้งตัวเองและช่วยเหลือคนอื่นนี่อานิสงส์ของการทำบุญให้ทานด้วยอมิตรและวัตถุ ในทางที่ชอบ การรักษาศีล เป็นเหตุให้มีกำลังวังชาสมบูรณ์บริบูรณ์มีร่างกายสมบูรณ์มีผิวพรรณอัน สดสวยงดงาม เป็นที่เจริญหูเจริญตาเพราะความเป็นผู้มีศีล การภาวนา พระพุทธเจ้าสอนให้ภาวนาก็เพื่อเกิดไปชาติไหนเป็นคนมีสติมีปัญญาเฉลียวฉลาด มีปัญญาสมบูรณ์บริบูรณ์คิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ ทำด้วยปัญญาอันฉลาดนั้นย่อมเป็นผลสำเร็จ เป็นคน สมบูรณ์ด้วยปัญญา สามารถ กำจัดทุกภัยได้ไม่ให้เกิดขึ้นในกายในจิตใจของตนได้ช่วยเหลือบุคคลผู้อื่น ให้อยู่ในความสงบสุข ให้สำเร็จประโยชน์ ในกิจการที่ตนปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว ด้วยอำนาจแห่งปัญญา พระพุทธเจ้าพระองค์ยกย่องบุคคลผู้มีปัญญาเป็นทรัพย์อย่างประเสริฐ ถึงแม้เกิดในตระกูลยากจนแต่หากมีสติปัญญาได้ศึกษามาดีเฉลียวฉลาดดีแล้วสามารถยกฐานะให้ดีขึ้นได้ คนดีไม่ใช่เพราะสิ่งที่ดลบันดาลให้ดี ดีได้โดยการศึกษาโดยการความขยันหมั่นเพียร ด้วยการเอาใจใส่ ด้วยบุญกุศลเป็นผู้อุปถัมภ์ ให้บุคคลผู้นั้นมีความฉลาดความสามารถ เพราะฉะนั้นในบุญกิริยาวัตถุสามอย่างคือทาน การบริจาค ศีลรักษากายรักษาวาจาตลอดถึงจิตใจของเราให้ดี ภาวนาอบรมจิตใจของเราให้มีความ รู้ความสามารถ ยิ่งยิ่งขึ้นไป รู้ในทางโลกและรอบรู้ในทางธรรม เราสามารถจะดำเนินชีวิตของเราพ้นจากภัยเพราะปัญญา พ้นจากทุกข์พ้นจากเวรจากภัยเพราะสติปัญญาอันชอบ ปัญญาอย่างยิ่งตามหลักธรรมรู้ธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า รู้สัจธรรมที่พระองค์ทรงประกาศแล้วนั้น ย่อมพ้นจากทุกข์ภัยในวัฏสงสารให้ได้ถึงซึ่งความสุขที่แท้จริงเพราะด้วยอานุภาพแห่ง ปัญญาหรือด้วยกำลังแห่งปัญญา เพราะฉะนั้นเราทั้งหลาย เมื่อเข้าใจเช่นนี้แล้วพยายามที่จะสมบุญเพราะจะนำความสุขมาให้ คือพยายามทำบุญให้ทานพยายามรักษาศีลพยายามภาวนา บุญทั้งสามอย่างถ้าเราได้ทำครบถ้วนแล้วจะเป็นสมบูรณ์ผู้ที่สมบูรณ์บริบูรณ์ทั้งปัจจุบันและเบื้องหน้า เมื่อได้ยินได้ฟังแล้วกำหนดจดจำไว้ให้ดีตั้งใจปฏิบัติตามต่อไปตั้งใจรับพร